ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา รูปทรงหน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้โหสาวมุกดาหารเซ็กซี่จริงๆมีเสน่ห์เกินกว่าหน้าผาไอดูได้สวยไปพิเศษ รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงได้มาเปรียบมาดูสาวมุกดาหาร วันสุด ไม่น่าเลยก็หลงรักสาวมุกดาหารสาวมุกดาหารน่ารักจริงๆสาวมุกดาหารน่ารักจริงๆ สาวมุกดาหารน่ารักจริงๆสาวมุกดาหารน่ารักจริงๆ
อ๋ออ๋อ
สุดยอดนะฮะ ตอนแรกเห็นชุดนี้นึกว่าจะ ออกเต้นแนวเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะ อ๋อ
อยู่บนเวที เต้นจะเรียกว่าเดินเนื้อโดนตัวเลยทีเดียว
อ๋อ
ข้างหลังนะฮะอาจจะมองเห็นไม่ชัด
ครับผม
นะฮะเต้นเนี่ยอยากให้รู้สึกถึงหน้าขาผมทันที
ยังไงครับพี่
นะฮะ และบรรดาน้องๆเพื่อนๆที่อยู่หน้าเวที
ครับผม
มีโทรศัพท์ BB
อ่ะ
iPhone ถ่ายรูปถ่ายได้แต่อย่าเอาไปลงอินเทอร์เน็ตเด็ดขาดนะครับ มันอาจจะหมายถึงว่าปัญหาชีวิตและครอบครัวและสุขภาพ แต่ทุกท่านนะที่เห็นอยู่บนเวทีนี้เขาเรียกว่ามันเป็นการแสดงถูกต้องไหมฮะ
ครับผมการแสดง
งั้นพี่เอกจัดจังหวะอีกทีขอเต้นอีกทีแล้วกันนะฮะ
เผื่อจะเห็นไม่ชัดนะครับ
ดูแล้วกันดูลีลาว่าสองท่านนี้คนไหนถูกใจเพื่อนๆที่มุกดาหารนี้ท่านแรกก่อน
ขออีกรอบ โอ้โห
ให้โซโล่เดียว
โอ้โห
เดี๋ยว ผมนะครับเจเจตรินในฐานะที่ก็เป็นรุ่นใหญ่ใจนิ่ง
ครับผม
นะฮะก็มีครอบครัวแล้วเราจะไปเต้นกระทบกระทั่งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเป็นว่าสองท่านนี้ต้องมาแข่งกันผมจะยืนเฉยๆ
อ่าฮะ
เป็นลักษณะ คล้ายๆเป็นอนุสาวรีย์เจ
อ่าครับผม
ผมจะยืนนิ่งๆแบบนี้
ครับ
คุณจะต้องเข้ามาเต้นกับผมทีละคน
ทีละคน
คนไหนเต้นแล้วทำให้ผมรู้สึก กลับไปเลย เราให้ของเลยเราให้ผ้าเช็ดหน้าผมกลับไปเลย
นี่ อ่า ยิ่งกว่าลายเซ็น
ดู เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนอนุสาวรีย์เจตัง
โอ้โห โอ้โห
ไอ้ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยแล้ว เดี๋ยว ดูแล้วกลัวกูเหลือเกิน เห็นเป็นจีนแล้วกลัวมังกรขึ้นมาทีเดียว อะไรนะ เกรงใจรุ่นพี่บอกเกรงใจรุ่นพี่ชื่อคุณอะไรครับ
เมย์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือคุณเมย์ คุณเมย์ตอบมาอย่างชัดเจนกล้าหาญกับพี่น้องชาวมุกดาหารที่นี่คุณเมย์มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วบอกไปตรงไหน ไม่บอกตั้งแต่แรกนะแฟนผมนี่เป็นปัญหานี่คือคุณเมย์ลีลาการเต้นมาทางด้านขวามือของผมบ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับที่คุณเลยครับ
ลูกหยีค่ะ
คุณลูกหยีขอเสียงปรบมือคุณลูกหยี โอ้โหชื่อน่ารักมากเลย
อ่าฮะ
นะฮะหายากนะลูกหยี
ลูกหยี
นิดหน่อยเรามีเพื่อนเป็นฝูงให้ชื่ออันนี้ดีกว่าน้ำตาลสดอะไรอย่างนี้บ้างน่ารักมากคุณลูกหยีครับถามเหมือนกันแล้วนะมีแฟนไหมฮะ
แฟนนี่เก็บไว้ที่บ้านออกนอกบ้านโสดค่ะ
แฟนเก็บไว้ที่บ้านออกนอกบ้านเป็นโสดนะฮะ ทำให้จิตใจนักดนตรีทุกคนหวั่นไหวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีอะไรนี่หวั่นไหวหมดเลยนะอ่ะคุณหยีครับอย่ายอมแพ้กันนะฮะเต้นรำเซ็กซี่ได้
หยีและคิดว่าพี่เจเป็นท่อนไม้
คิดว่าผมเป็นท่อนไม้นะฮะ
โอ้โห
คุณลูกหยีครับคุณคิดถูกแล้วผมคือท่อนไม้ฮะ ไม่ใช่ท่อนไม้ธรรมดาเจเจตลินนี่เขาเรียกท่อนสูงฮะ อ่ะลองดูลีลาของคุณลูกหยีซิว่าจะประทับใจ music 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 เอาเลยเอายังไงอ่ะ โอ้โห ต้องอยู่ มีลูกมีหลานจะให้ชื่อลูกหยีไหม นะสองท่านนี้ไม่ธรรมดานะเอาใครชื่นชอบ ใครชื่นชอบคุณแม่ขอเสียงปรบมือ ใครชื่นชอบลูกหยีขอเสียงปรบมือ เราให้ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไปนะใช้มานานแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลงอาญาลง
เจอก่อนพี่
อีก ฮะ
เจออีกนิดนึง
ต้องเจิมด้วยใช่ไหม
จะได้ขังกว่านี้อีกหน่อย อ่ะ
เฮ้ยมาร้องเพลงไม่ได้มาเล่นตลกครับ ผมเจิมเลยนะฮะกองรัวเลยพี่เอกรัวกองให้ผมหน่อย
เจอนะฮะ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าลายเซ็น
กรุณากลับไปอย่าซักนะฮะกรุณาไว้วางไว้บนหัวนอนนะฮะรับรองผัวรักผัวหลงตลอดชีวิตขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือให้เพื่อนๆเราหน่อยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อะไรครับ
ขออย่างหนึ่งค่ะ
โอ้โห เฮ้ยกอดจริงๆนะฮะ
ยังไงครับเนี่ย
ไม่ได้กอดแบบแสดงกันเพื่อนฝูงทักทายกอดอย่างเงี้ยกอดโคตรแน่นเลยอ่ะ อ่ะ
ได้เจอทีนึงก็ขอหนักๆสักหนึ่งที
ได้ฮะ
เขาอ่ะ
อ๋อมีงอนกันด้วยนะฮะ อยากกอดจากด้านหน้าหรือให้ผมจากด้านหลังครับ ด้านนี้นะฮะโอเคครับโอ้
ถ่ายได้นะฮะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับผมอ้าวยกมือสูงๆมาเลย